This is This is for the championship. last champion here on my left for the will see <laughs> ครับตอบตัดได้หรือจะมีข้อยเปลี่ยนหน้าอนะ มาให้ถึงที่กันได้ครับอะไรนะโอ้ลับดึงดึงดึง